เอาละครับมาต่อกันข้อที่สิบสี่เลยนะครับข้อสิบสี่นี้ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพีทาโกรัสแล้วก็สามเหลี่ยมคล้ายด้วยก็ได้นะครับ โจทย์ข้อนี้เขาให้รูปสามเหลี่ยมมานะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนะครับสองรูปซ้อนกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหนูดูลักษณะรูปดีๆนะครับ แล้วค่อยหานะครับความยาวของด้าน เอ ซี ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่ตรงนี้ นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านใหญ่ตรงนี้นะครับเท่ากับเท่าไหร่ หนูมาพิจารณาดีๆนะครับข้อนี้มีคนหลายคนผิดพลาดแล้วก็ไม่มีคำตอบนะครูกายขออนุญาตพลิกรูป แบ่งเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่อย่างนี้วางตัวอยู่ในแนวตั้ง จะได้มองง่ายๆนะครับโดยที่มีมุม A เป็นมุมฉากนะครับ มุมที่อยู่ตรงปลายยอดเนี่ยนะครับเป็นมุม C แล้วก็ตรงฐานตรงนี้ก็คือมุม B นะซึ่งเราแทนค่าลงไปครับสังเกตว่า บี ซี เนี่ยยาวทั้งหมดเท่าไหร่ลูกนะครับเอายี่สิบเจ็ดบวกกับสิบสองได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับตรงนี้ได้มาหนึ่งอันแล้วนะทีนี้หนูมองดีๆนะครับมาดูสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเล็กนะฮะ สามเหลี่ยม ซี อี ดี เนี่ยนะครับโดยที่มีมุม D เป็นมุมฉาก ปรากฏว่าเขาให้สองด้านมาแล้วก็คือด้าน ดี อี แล้วก็ด้าน ซี ดี นะครับยาวห้ากับสิบสองดังนั้นเราใช้ความรู้เรื่องพีทาโกรัสนะครับหาด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งหาได้จาก square root นะครับด้านทั้งสองยกกำลังสองบวกกันนะฮะเป็นยี่สิบห้าบวกกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งรวมกันออกมาแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า root หนึ่งร้อยหกสิบเก้าก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับสิบสามเราได้แล้วว่าด้าน ซี อี ตรงนี้ยาวสิบสามนะลูกดังนั้นถ้าเกิดครูกายพลิกแล้วเนี่ยนะครับพลิก ดูความสัมพันธ์ของรูปเนี่ยนะครับตอนนี้ไอ้ ซี อี เนี่ยมันอยู่ด้านหนึ่งของเป็นส่วนหนึ่งของด้าน เอ ซี ถูกไหมซึ่งตรงนี้มันยาวสิบสามแล้วดังนั้นถ้าเกิดครูกายวาดรูปเล็กเนี่ย นะสามเหลี่ยมรูปเล็กเนี่ยนะครับเอ่อ ซี อี ดี เนี่ยโดยที่แน่นอนมุม D เป็นมุมฉากเนี่ย แล้วครูกายบอกเลยนะถ้าเกิดใครให้มุม E อยู่ตรงนี้ครูกายบอกเลยผิดครับเพราะถ้าเกิดมุม E ตรงนี้ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ลูกห้าในขณะที่ตอนนี้ เอ ซี เนี่ยตรงนี้อ่ะสมมตินะส่วนหนึ่งของมันมันมียาวเท่าไหร่แล้วครับสิบสามถูกปะดังนั้นนะครับไอ้ด้าน E R ตรงนี้สิบสามถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดตรงนี้บอกว่าตรงนี้เป็นสิบสองเนี่ยนะครับครูกายว่าไอ้ด้านตรงนี้นะครับจะต้องเป็นด้านที่ทำไมครับยาวรองลงมากับด้านตรงข้ามมุมฉากลูกดังนั้นหนูต้องพลิกดีๆนะครับ ความยาวตรงนี้จะไม่ใช่ห้านะครับเพราะฉะนั้นหนูต้องพลิกมาตรงนี้ต้องเป็นอะไรลูกสิบสองนะแล้วมุม E จะกลายเป็นอย่างนี้ครับไม่เชื่อหนูลองพลิกดูนะฮะแล้วตรวจสอบดูว่าข้อนี้จะไม่มีคำตอบถ้าเกิดหนูให้ มุม E เนี่ยอยู่ด้านบนนะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มุม C นะครับต้องเป็นมุม C นะครับโอเคนะเราได้แบบนี้แล้วนะครับสิบสองนะครับอ่าตรงนี้สิบสองแล้วดังนั้นข้างล่างก็ต้องเป็นห้าถูกไหมครับเอาละทีนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วครับใช้หลักการเหมือนอัตราส่วนเลยก็ได้ครับสังเกตดูฮะเพราะฉะนั้นสองรูปนี้มันคล้ายกันแล้วมันเป็นอัตราส่วนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้ออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับสิบสามถูกไหมฮะจากรูปใหญ่ของเราตรงนี้เป็นสามสิบเก้าและตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูกสิบสามจากสิบสามกลายเป็นสามสิบเก้าเนี่ยมันถูกคูณด้วยอะไรลูกคูณด้วยสามถูกไหมแสดงว่าดังนั้นทุกตัวเราก็ต้องคูณด้วยใครหมดเลยครับคูณด้วยสามหมดเลยถูกไหมฮะดังนั้นตรงนี้สามคูณห้าก็กลายเป็นสิบห้าแล้วก็สิบสองคูณกับสามกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบหกดังนั้นรูปใหญ่ที่ได้ออกมาด้าน เอ ซี ก็ต้องมีด้านยาวเท่าไหร่นั่นเองครับสามสิบหกจบเลยครับไม่ต้องมานั่งคำนวณอะไรมากมายแล้วโอเคข้อนี้คือดูรูปสังเกตรูปดีๆแล้วขนาดของรูปดีๆถ้าเกิดมันไม่ใช่หนูก็ลองเปลี่ยนดูนะครับพลิกฝั่งดีนะครับโอเคยาวไปข้อที่สิบห้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมุมโดยที่เขาบอกว่าให้รูปมาเนี่ยนะครับแล้วถามหาว่า มุม A บวกกับมุม B จะกลางกี่องศานะครับเราจะทำไงล่ะนักเรียนอันดับแรกสิ่งที่เราต้องสนใจคือเอ่อมุมแย้งมุมตรงข้ามนะครับมุมภายนอกและมุมภายในหนูต้องเป๊ะนิดหนึ่งนะลูกโอเคนะอ่ะตอนนี้หนูเห็นอะไรไหมตรงนี้สี่สิบหกถูกไหมฮะมีเส้นนะฮะขนานสองเส้นขนานกันเนี่ยนะฮะมีเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะครับมุมตรงนี้สี่สิบหกดังนั้นมุมตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วยลูกสี่สิบหกด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมเพราะมันเป็นมุมอะไรกันลูกมุมแย้งถูกไหมครับในขณะที่ตรงนี้สี่สิบถูกไหมฮะตรงนี้สี่สิบตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วยครับสี่สิบเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้มุม A ละกลางเท่าไหร่ลูกสี่สิบนะในขณะที่มุม B จริงๆอ่ะตรงนี้เราก็คือตรงนี้ได้สี่สิบหกแล้วถูกไหมดังนั้นมุม B ก็คือมารวมกับมุมสี่สิบหกเนี่ยเราต้องได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะเป็นมุมเส้นอะไรลูกเส้นตรงดังนั้นส่งผลบีบบังคับให้มุม B ต้องกลางเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยสามสิบหกนั่นเองโอเคป่ะดังนั้นเราก็จะเอามุม A และมุม B เนี่ยบวกกันข้อนี้เลยตอบเท่ากับอ่ะอันนี้โทษทีครับต้องเป็นร้อยเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถูกไหมครับอ่ะนะครับรวมกับสี่สิบกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นั่นเองข้อนี้เลยตอบข้อที่สี่นะลูกนะฮะข้อนี้ต้องตอบข้อที่สี่นะลูกโอเคไหมข้อนี้คือใช้สมบัติของอ่ามุมของเส้นตรงแล้วก็มุมแย้งได้เหมือนกันโอเคนะครับจบง่ายๆเลยนะครับนะฮะผ่านไปแล้วสิบห้าข้อนะครับต่อไปเป็นข้อที่สิบหกนะครับก็ยังคงเกี่ยวกับเรื่องมุมอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้หนูทำไงลูกให้หนูจัดการแบ่งเลยฮะแบ่งยังไงอ่าแบ่งครึ่งอย่างนี้ครับ ตรงรอยหยักของมันครับนะแล้วค่อยๆไล่หาดีๆครับไม่มีอะไรเลยครับนะฮะต่อเติมไปเห็นไหม ง่ายๆนะครับความรู้เด็กป หก ซะด้วยซ้ำนะลูกนะครับอ่ะทำยังไงต่อไปอ่ะถ้าเกิดตรงนี้ทั้งหมดเป็นมุมเส้นตรงตรงนี้ต้องกลางเท่าไหร่ครับหกสิบถูกไหมฮะตรงนี้กับตรงนี้เป็นมุมแย้งกันแสดงว่าตรงนี้ต้องเท่าไหร่ลูกหกสิบบีบบังคับให้ทั้งหมดมันกลางหนึ่งร้อยหกเพราะฉะนั้นขาดอีกเท่าไหร่ลูกขาดอีกสี่สิบหกถูกป่ะสี่สิบหกแสดงว่าตรงนี้ก็คือเท่าไหร่แล้วสี่สิบหกด้วยโอเคไหมครับอ่ะเช่นเดียวกันนะครับไอ้ตรงนี้ห้าสิบบีบบังคับให้ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันห้าสิบด้วยเพราะมันเป็นมุมอะไรลูกมุมแย้งดังนั้นมุม x ทั้งหมดของมันก็คือจะมีค่าเท่ากับเก้าสิบหกข้อนี้เลยตอบข้อสองจบครับง่ายเกินโอเคไหมนะฮะเอาให้ได้เลยครับเป๊ะเห็นไหมฮะไม่ยากเลยนะครับอ่ะมา ในส่วนของมุมภายในวงกลมกันบ้างนะครับข้อที่สิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่าให้ O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมถ้ามุม x บอกมาให้แล้วตรงนี้นะครับเท่ากับเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะถามหามุม y จะกลางเท่าไหร่ที่ละครับสมบัติอันหนึ่งที่เราทราบอย่างหนึ่งครับโอ้ยตอบแล้วเนี่ยนะตอบแล้วเนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิด Kruguy มีวงกลมวงหนึ่งนะครับอ่ะและมีมุมบนเส้นรอบวงกลมเนี่ยนะครับกับมุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยมันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันคำว่ารองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันก็คือตรงนี้เหมือนกับมันขึ้นคร่อมกันอยู่นึกออกไหมมุมที่บนเส้นรอบวงกับมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีความสัมพันธ์กันดังนี้ก็คือมุมที่บนเส้นบนจุดศูนย์กลางเนี่ยจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวงโอเคไหมครับอ่านั่นหมายความว่าอะไรถ้าเกิดตรงนี้มุม x เท่ากับเจ็ดสิบห้าสังเกตเห็นไหมทั้งหมดมันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันไหมลูกส่วนโค้งเดียวกันใช่ไหมดังนั้นมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ใช่ไหมมุมที่จุดศูนย์กลางต้องกลางเป็นกี่เท่าของเส้นรอบวงสองเท่าสังเกตมุมที่เส้นรอบวงเท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบห้าดังนั้นมุมทั้งหมดของที่จุดศูนย์กลางจะต้องกลางเป็นสองเท่าก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้ทั้งหมดเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะลูกแต่ถ้าว่าตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันไปแล้วเท่าไหร่หกสิบบีบบังคับให้ y ต้องเท่าไหร่ลูกเก้าสิบจบอีกแล้วค่ะข้อนี้เลยตอบข้อที่สี่โอเคไหม โอเคไหมลูกนะโอเคนะอ่าเนี่ยแหละครับจบแล้วฮะเกี่ยวกับเรื่องมุมไม่มีอะไรเลยนะ